สวัสดีครับ ผมนายเชษฐ์สิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปแรกนะครับของการสอนเรื่อง State Management ใน Flutter นะครับด้วยตัว BLoC ซึ่ง ในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมจะมา Intro เจ้าตัว Workshop ที่เดี๋ยวผมจะพาทำนะครับตลอดซีรีส์นี้ ซึ่งแน่นอนผมจะทำเป็น playlist นะครับจะมีหลายคลิปค่อยๆพูดอธิบายให้ฟัง ผมจะอธิบายตัว Workshop ก่อนนะครับเพื่อจะได้เห็นภาพว่าถ้าเกิดจบเขาเรียกว่าการดูคลิปของซีรีส์ชุดนี้นะฮะของ playlist ซึ่งอาจจะมีประมาณ 10 คลิปเนี่ยก็เรียกว่าพร้อมลุยเลย จะพยายามสอนให้กระจ่างแล้วก็พร้อมลุยเลยนะครับเบื้องต้นก่อนนะครับก็เวลาเราพูดคำว่า state management เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเขียนบน React หรือ Flutter เนี่ยเรามักจะพูดถึงเรื่องของการจัดการนะครับเขาเรียกว่าค่าของตัวแปรนะครับซึ่งตัวแปรประเภทที่เรียกว่า state นะครับตัวแปรที่เรียกว่าประเภท state คือตัวแปรที่เวลาที่ค่ามันเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะมีผลกับ UI ให้มองง่ายๆกับเวิร์กช็อปนี้ครับเห็นตัวเลข 11ไหมครับนั่นคือค่าของตัวแปร counter นะครับซึ่ง <coughs> ถ้าเราบอกว่าตัวแปรตัวนี้เวลาที่มันถูกเปลี่ยนแปลงค่าเราอยากจะมันมีผลนะครับกับตัว user interface บอกได้เลยว่าตัวแปรนั้นเรียกว่าตัวแปร state โอเคไหมครับประเด็นคือบางทีเราต้องการจะจัดการนะครับ กับการเปลี่ยนแปลงค่าไม่ว่าจะเป็นการ track นะครับดูว่าไอ้ค่าเนี่ยมันถูกเปลี่ยนแปลงที่เกิดจาก event หรือเหตุการณ์อะไรนะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะต้องไม่มีการ interfere interfere ก็คือเหมือนกับไปก่อกวนนะครับ state ของหน้าหน้าอื่นนะครับรวมถึงการแชร์นะครับค่าของตัวแปรเนี่ยกับหน้าหน้าอื่นจะทำยังไง ในเวิร์กช็อปนี้นะครับก็จะเป็นเวิร์กช็อปที่เรา modify นะครับจากตัว counter ตอนจังหวะที่เรา new เจ้าตัว Project Flutter ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมี counter มาให้เราถูกต้องป่ะนะครับเบื้องต้นก่อนมาดูกันก็ผมก็มีการแก้ไขคำพูดแล้วก็มีตัวเลข ปุ่มนี้คือปุ่ม reset ผมกดปุ๊บจะทำการเคลียร์ค่าเป็น0ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มนะครับ reset แล้วก็เพิ่มเอาล่ะ อย่างแรกก่อนนะครับ ผมได้มีการจำลองทำไว้2หน้านะครับ ก็คืออีกหน้านึงก็คือหน้านี้ครับ another page ซึ่งหน้า another page คุณจะเห็นว่าผมจะมี counter A ซึ่งเป็น counter หรือตัวแปรของหน้าก่อนหน้านี้ แล้วก็มี counter ของหน้ามันเองคือหน้า another page นะครับ ผมกด คุณจะเห็นว่าค่า counter ตอนนี้ของตัว counter B จะเป็น 6 ในหน้าปัจจุบัน ก็คือพูดง่ายตัวแปร state counter ของหรือ counter B นะครับ counter B เนี่ยจะเป็นตัวแปร state ที่ผมผูกเอาไว้กับหน้านี้ ถ้าผม back กลับไปนะครับที่หน้านี้ counter A ยังคงเป็น 0 ผมจะทำการเพิ่มเป็น 3 นะครับ แล้วกลับไปที่หน้า another page ที่จะเห็นว่า ในหน้าที่เป็นหน้าเพจหรืออีกหน้าหนึ่งเนี่ยเราสามารถทำการเข้าถึงตัวแปร state ของหน้าแรกได้ด้วยนะครับก็คือ counter A รวมถึงมันยังสามารถเก็บนะครับรักษาตัวแปร state เดิมมันเอาไว้ได้ ซึ่งเวลาพัฒนาแอปพลิเคชันจริงๆเนี่ยนะครับมันก็จะเจอโจทย์ประเภทนี้แหละที่ว่า เราต้องการจะแชร์นะครับตัวแปรนะครับก็คือตัวแปร state ที่มีผลกับ user interface ข้าม component ข้าม widget ได้ นะครับหรือข้ามหน้าได้ ซึ่งวิธีการที่จะแชร์ข้อมูลที่ดีที่สุดคือการแชร์ข้อมูลแบบ global แต่จะต้องแชร์ข้อมูลแบบที่เขาเรียกว่า ไม่ส่งผลทำให้นะครับโค้ดมัน maintain ยากบำรุงรักษายากนะครับดูเป็นระบบนั่นคือที่มาของเรื่องของ state management ซึ่งมันก็จะมี library มากมายเลยนะครับเข้ามาจัดการในนั้นคือเจ้าตัว BLoC ซึ่งเป็น library ของทาง Flutter โดยตรงนะครับในเวิร์กช็อปนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมีการเขาเรียกว่าสร้างโฟลเดอร์ BLoC ขึ้นมา แล้วก็สร้างเคาน์เตอร์2ตัวนะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยผมยังมีการสอนวิธีการ track นะครับ track ในเคสนี้ก็คือการ track การเปลี่ยนแปลงของ state นั่นเองนะครับ ผมจะทำการเคลียร์ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ จะได้เห็นภาพ ผมจะกดปุ่มนี้ คุณจะเห็นว่าผมสามารถทำการ track การเปลี่ยนแปลงของ state ได้ด้วย ซึ่งแน่นอนถ้าเกิดคนไหนเคยเขียน Vuex มาเขียน React มานะครับ Redux มาก็อารมณ์ประมาณนะครับ บางทีเราต้องการจะ track ว่า เอ๊ะทำไมตัวแปรนี้ถึงเปลี่ยน มันเปลี่ยนจาก action อะไรนะครับ ส่วนมากจะใช้ในการ debug ปัญหานั่นเองนะครับ รวมถึงทำพวก middleware นะครับ เวลาที่ค่าเปลี่ยนแปลงแล้วคุณต้องการจะ track การเปลี่ยนแปลง เพื่อทำการส่ง log ทำการบันทึกหรือการจัดการอะไรบางอย่างที่มันเกิดจาก event นะครับ หรือเกิดจากค่าที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามเงื่อนไขที่กำหนดนั่นเองนะครับ เอาล่ะ ในกรณีเนี่ยนะครับ เดี๋ยว ในตรงนี้เนี่ยผมจะพาไปดูที่ตรง main ก่อน ที่ตรง main เนี่ยก็จะมีเทคนิคของการทำ multiple BLoC นะครับ ที่ผมอธิบายอย่างนี้ก็คือบางคนอาจจะเคยเขียน BLoC มาบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าจะเป็นลักษณะแค่ single ในเวิร์กช็อปนี้ก็จะเป็นลักษณะ BLoC ที่แบบเขาเรียกว่าทำแบบ multiple แบบเป็นระบบ แล้วก็ไล่โค้ดง่ายนะครับ บางคนอาจจะเคยจับ Redux มาก่อน แล้วมาทำ BLoC รู้สึกว่าเฮ้ยโค้ดมันดูแบบรกๆนะครับ เราสามารถเขียนให้มันไม่รกได้ทำได้หลายท่ามากนะครับ แล้วก็อย่างเช่น ในการที่เราจะเขียน BLoC เนี่ยในคลิปนี้เนี่ยก็อัดในปี 2022 ผมก็จะใช้เทคนิคนะครับที่เป็นเทคนิคหรือเทคนิคการเขียน BLoC แบบใหม่แล้วนะครับ ถ้าไปดูในคลิปเก่าๆของทางทีมงาน codemobiles ทำเนี่ยก็จะเป็นสไตล์แบบเก่าที่เป็นลักษณะ map to state อะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็จะเป็นแบบใหม่ละก็จะเป็นลักษณะผ่านตัว listener method ชื่อ on นะครับ แล้วก็ใช้เจ้าตัว emit time yield นะครับ ก็ในการที่จะเขาเรียกว่า trigger นะครับ ให้เจ้าตัว ไอตัว state เนี่ยมาทำการเปลี่ยนแปลงนะครับ เอาล่ะ ในคลิปนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะแค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อพอเห็นภาพ เดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะเริ่มอธิบายว่า State Management แล้วก็ BLoC เนี่ยเป็นยังไงพร้อมกับ New Project นะครับ แบบ step by step ละนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ถ้าเกิดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วก็ พร้อมรับชมสามารถไปรับชมคลิปถัดไปเลยครับ สวัสดีครับ